เป็นพระนอนที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือหมายถึงว่าไม่ถูกทำลายไม่ถูกเผาปกติเวลาเราไปห่มผ้าพระเราก็เหมือนแบบซื้อผ้าที่วัดแล้วเราก็เขียนเขียนเขียนชื่อใช่ไหมแล้ววัดเขาก็จะไปแต่นี่คือทำพิเศษขออนุญาตพิเศษ
ไม่ได้ดึงอะไร
ที่แตะแรงไปหน่อยนึง
ให้เขากำลังศักดิ์สิทธิ์เอาใหม่เอาใหม่
ขอให้ที่ โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ที่เส้นเลือดติดขัดอะไรก็ขอให้หายให้เลือดไปสู่ ขอจริงๆนะเจ้าค่ะนี่ไม่ได้พูดเล่นนะเจ้าค่ะ
กำลังตั้งสติสมาธิขออย่าให้เป็นเส้นเลือดขอดนะเจ้าค่ะ วันนี้เป็นแบบโอกาสดีมากค่ะ ไปทำบุญใหญ่ใหญ่เลยนะคือไปร่วมบุญกับเขาแต่เผอิญใกล้วันเกิดค่ะโชคดีมากได้ร่วมทำบุญใหญ่
ไปห่มผ้าพระนอนองค์ใหญ่
โปรแกรมยังไงบ้างครับเดี๋ยวไปไหนก่อน
ไปวัดเอ้ยไม่ใช่ ไปร้านอาหาร ร้านบ้านตะโกลายป้าแต๋วเคยไปไหมคะ
ไม่เคย
หนูก็ไม่เคย
ตามมาแล้วก็จิ๊กนวรัตน์ตามมาอีก
พี่ตีธีรศักดิ์
อ๋อลุงตีมาด้วยเหรอเขาคือร้องเอลวิส เมืองไทย
หล่อหล่อเลยนะ
หล่อเลยเหรอ
หล่อเนื้อล้วนๆนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้ำล้วน
มาทานข้าวกันก่อนที่ร้านบ้านตะโกรายที่ไม่เคยมาเหมือนกัน เจอขวัญใจแฟนเพจและแฟนๆแบบว่าหนังไทยเลย
ที่สุด
ตานัน
เอลวิสเมืองไทยค่ะดูเสื้อเขาซะก่อน
ทำขายเองเมื่ออดีต
เออน่ารักดีอ่ะพี่ตีเท่าไหร่เนี่ย80แล้วเหรอ
80เต็มเมื่อมีนานี่
การเวลาทำอะไรเขาไม่ได้เลย
ทุกวันนี้คือยังโยกแบบเอลวิสได้อยู่ใช่ไหม
ยังโยกได้ไหม
เงินมาก็โยกได้ เงินมาก็โยกได้พริ้วเลย
ถ้าเงินน้อยจอแม่งจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
หนูว่าไม่เจอลุงตีตั้งแต่หนูเด็กๆอ่ะ
น่าเจอแบบถามแว่วๆ
อ๋อจริงเหรอคะสำหรับวันนะลุงตีไม่ค่อยเปลี่ยนเลยอ่ะแข็งแรงกระฉับกระเฉงแล้วลุงตีตอนนี้เป็นไงคะสบายดีรักษาสุขภาพ
ตามสังขารนะใครเคยจะบอกว่าเฮ้ยยังแข็งแรงอยู่อะไรเนี่ยยังยึดอาชีพเดิมเริ่มเข้าวงการมาคือต้องร้องเพลงกันก่อนโอ้สว่างผมมา ยังยึดอาชีพเดิมที่เรา ก็เข้ามาก่อน
พี่ตีนี่เป็นอะไรอ่ะ
ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละครับ จะมีอุปสรรคมากเรื่อยอยู่เรื่อยมันขี้อิจฉาพวกนี้ แต่พออีกตัวนี้นะมันชอบแกล้งมันชอบอะไร โอ้ยสังคมอะไรปั๊บปั๊บอะไรแม่งก็จะเข้ามาจิ๊กจักจิ๊กจักทำไมเสียฟอร์ม
นั่งมาในรถค่ะแม่ก็เล่าว่าโอ้ยตอนนั้นเล่นละครกับลุงตีแม่เป็นภรรยาใช่ไหม
แต่ปางก่อนเนี่ย
แต่ปางเมีย
จำได้ไหมพอเป็นเจ้าของโรงแรมเหมือนประมาณดุสิตธานีอ่ะก็ในบทเขาก็นั่งเป็นเจ้าสัวแล้วเราก็พูดบทว่าสั่งสอนลูกกันไงพอเราพูดจบแล้วก็หันไปหาใช่ไหมคะคุณ
เป็นธรรมดา
ใช่ใช่
วีรกรรมมันจะมีแทบทุกเรื่องช่องสามห้องส่งนะมาเลยนะเขาจัดฉากอย่างดีมีเป็นท่าน้ำไอ้ดวงใจเขายืน เขาก็จะพามันที่เรามาเดินเข้ามาค่อยๆมาเขาชื่อยอแสง ยอแสงอีกก็มองมาทางแบบมองน้ำลำคลองอยู่บนศาลาแล้วก็เข้าไป ยอแสงยอแสง ยอแสง
พระเอกก็จะเข้าไปปลอบโยเสง
อร่อยจุกจนจะหลับแล้วอิ่มมากเลยต้องไปทำบุญต่อค่ะ
น้องจะหลับไหมคะที่วัด
ต้องตื่นค่ะทำบุญต้องตื่น
คือว่าจริงมาเข้าห้องน้ำพอป้าเห็นอุ๊ยอันนี้ปลากดอุ๊ยอันนี้ปลาตะเพียนขาวอุ๊ยอันนี้ปลา
รู้หมดเลยเหรอครับป้า
รู้หมด
อันนี้ปลาตะเพียนขาวเนี่ย
ปลาอะไร เพราะว่า
เกล็ดขาวเกล็ดขาว
มีเกล็ดเหรอคะเกล็ดขาวแล้วนี้อะไร
อันนี้ปลา ตะเพียนทอง
ตะเพียนทองและอันนี้อะไรคะ
ปลากดคาง
ปลากดคังและอันนี้ปลาอะไรคะ
ปลาสร้อย
ปลาสร้อยอันนี้อะไรคะ
อันนี้ปลาน้ำเงิน
อ่ะไม่ใช่เนื้ออ่อนเหรอ
ไม่ใช่ปลาเนื้ออ่อนมันจะตัวสั้น
ถามว่าทุกอย่างก็คือปลา รู้ได้ไงตอนแรกนึกว่าอันนี้ปลาดุก ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่วัดโลกยะสุทธารามป้าเป็นคนอยุธยาแต่เคยมาไหม ไม่เคยมาเดี๋ยววันนี้เป็นพิธีที่พิเศษปกติเวลาเราไปห่มผ้าพระเราก็เหมือนแบบซื้อผ้าที่วัดแล้วเราก็เขียนเขียนเขียนชื่อใช่ไหมแล้ววัดเขาก็จะไปแต่นี่คือทำพิเศษขออนุญาตพิเศษเดี๋ยวมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ อยากรู้ว่าเกิดพิธีนี้ขึ้นอะไรยังไงช่วยเล่า
ค่ะ ค่ะแล้วก็วัดเนี้ยค่ะก็เป็นความเชื่อของสายมูว่าเวลามาไหว้พระนอนอ่ะเขาจะมาตัดกรรมตัดเวรที่ติดค้างในอดีตชาติแล้วก็แก้ดวงเรื่องความรักวิธีง่ายๆก็จะมีบายศรี จุดธูป16ดอกแล้วก็ท่องบทขอขมากรรมวันนี้ก็จะเป็นแบบพิธีใหญ่ถ้าเป็นพิธีใหญ่แล้วมีกระโจมทองเนี่ยค่ะต้องใช้พราหมณ์ แล้วก็เวลาห่มผ้าพระนอนนะคะต้องแจ้งทางกรมศิลป์ก่อนเดี๋ยววันนี้พอพามาเดี๋ยวจะพากันไปกรวดน้ำค่ะ
เดี๋ยวมารอดูพิธีแต่ละขั้นตอนเดี๋ยวตามดู
พี่หน่องอรุโนชาฝากมา ใหญ่มากหนักมากค่ะ
เป็นคนอยุธยาแท้เกิดที่อยุธยาแต่ว่าไม่ได้ค่อยได้มาทางนี้เลยก็เลยถือโอกาส มาขอพรให้ คนไทยทุกคนร่ำรวยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดอะไรสมความปรารถนาสาธุสาธุสาธุครับ
ดีจังเลยรู้สึกดีมากเลย แล้วก็วันนี้บรรยากาศดีมากดูสิเห็นไหมฝนฟ้าไม่ตกลมพัดเย็นสบาย แดดก็ไม่ร้อน
วันนี้วันดี
วันนี้วันดีวันที่ 9 เดือน 9 เราก็จะได้มาขอขมากรรมกัน ขอขมากรรมก็คือบางทีเราทำเวรทำกรรมกับใครไว้ บางทีชาติไหนก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ ก็เป็นการมาขอขมาโดยรวม สิ่งใดที่เราเคยทำพลาดพลั้งไปล่วงเกินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปก็มาขอขมากรรม แล้วก็ขออโหสิกรรม
คือเราก็ทราบนะคะว่าวัดต่างๆที่อยุธยาก็คือเก่าแก่ แต่วัดนี้สร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราชนะ 1995 แล้วก็เมื่อก่อนอ่ะก็จะมีเหมือนเป็นหลังคา คือไม่ได้โล่งแจ้งขนาดนี้นะคะ แต่ว่าด้วยเหตุการณ์ใดๆหรืออะไรก็ว่าไปก็ได้พังไปเลย แต่ว่าองค์พระเนี่ยก็คือไม่ได้รับความเสียหายใดๆ แต่ว่ามีการซ่อมแซมนะ บูรณะให้อยู่ได้นานเป็นพระนอนที่สภาพสมบูรณ์สุดๆ
ตอนแรกมาคิดว่ามันคงร้อนเนาะ
ใช่ หนูก็คิดว่า
คือร้อนแบบ
แดดเปรี้ยงอะ
น่าจะแบบอบอ้าวอ่ะ นี่ปรากฏว่าไม่ใช่ละร่มรื่น อ้าวพิธีจะเริ่มแล้วไหม
น่าจะค่ะพระปาละ เขาบอกว่าจะเริ่มพิธีด้วยการกรวดน้ำก่อน
กรวดน้ำขอขมากรรม
พระนอนที่เป็นวันเป็นของหนูวันอังคารเนี่ยเป็นพระนอนนี่อยู่นะนี่เขาบอกว่าสวดยาไอ้กรวดยาวนะหมดต้องหมดขวด
ไป
ได้กราบว่า
ถือไปให้ป้าของเรา
ชื่อว่าเข็นใจ เตชะกุศล ได้พ้นอสุรา
เมื่อกี้เราสวดแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกรวดน้ำที่ปลาย
ติ๋วหายไปไหน
พระบาท จริงๆก็คือบางคนเขาก็กรวดตั้งแต่ตอนสวดเลยค่ะ แต่ว่าเราอะยืนสวดก่อนให้คุณป้านะเราก็ตามมากรวดต้องหอบหิ้วเก้าอี้ไปด้วย เพราะว่าคุณป้าเราวัยรุ่น
โรคเยนะสุเขนะจาอิสานสมิงยะถาจะมหาราช
เป็นตัวแทนนะคะของ คุณป้าคุณแม่อาติ๋วต่างๆ ก็ไม่ได้สะดวกเดินออกมาปักเองเราก็ เป็นตัวแทนมาปักให้ ก็ ขอให้ป้าหนึ่งทุกท่านนะคะ ได้มา เหมือนได้มาทำบุญร่วมบุญกันด้วยตัวเองเนาะได้บุญร่วมกันนะคะพอเริ่มสวดอะค่ะ เหมือนว่าลมอะสงบไปพักนึงนะ พอเหมือนแบบเริ่มมันจะมีบทแบบว่าภาวนาอย่างเงี้ยลมแบบฟูบอย่างเงี้ยในใจของน้องมันก็แบบเรียกพ่อเลยนะว่าแบบเออพ่อมาอยู่ด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยตอนเอาธูปไปให้ป้าจบก็บอกว่าป้าบอกพ่อด้วยนะ ว่าแบบมารับบุญด้วยกันหรือว่าแม้กระทั่งแบบปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วจะเริ่มพิธีห่มผ้า เดี๋ยวมาดูกันว่าผ้าเนี่ยคือสั่งทำพิเศษนะ ดูว่าห่มอย่างไรที่ถูกต้องและต้องใช้กี่ขั้นในการห่มเดี๋ยวเราจะกล่าวคำถวายผ้าห่ม
พระพุทธรูป
ค่ะนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยๆปล่อยนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัสสะ ปูชา สุขายะ สำเร็จในธรรม ทุกประการด้วยเถิด
จับไว้นะคะจับไว้ค่อยๆปล่อยนะคะ
ห่มผ้าเลยค่ะแต่ฝั่งนู้นก็คือต้องดึง ผ้าไปให้คลุมองค์พระ
ดึงไปเลย
ปลื้มเลยอ่ะ
นะคะ
ป้าบอกยิ่งใหญ่
เนาะ น้ำตาซึมเลยอ่ะ เนาะ
ใช่ไหม
นะคะ ป้าเป็นไงพิธีนี้
ใหญ่มากเคยแต่ไม่ใหญ่อันนี้
เดินวนรอบองค์ท่านค่ะ ถ้าไม่มีกำลังก็รอบเดียวก็ได้ค่ะ เห็นไหมบนท้องฟ้ามีเมฆมาครึมๆสองก้อนแต่ก็เว้นตรงที่เราอยู่ไว้ สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นเสมอ ที่แตะแรงไปหน่อยนึง
เขากำลังศักดิ์สิทธิ์ ตรงว่าศักดิ์สิทธิ์อะแม่
โขกแรงไปนิดนึง
เอาใหม่เอาใหม่
ขอให้ที่ โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ที่เส้นเลือดติดขัดอะไรก็ขอให้ หายให้เลือดไปสู่ ขอจริงๆนะเจ้าค่ะนี่ไม่ได้พูดเล่นนะเจ้าค่ะ
กำลังตั้งสติสมาธิขออย่าให้เป็นเส้นเลือดขอดนะเจ้าค่ะ แทนที่เราจะตั้งใจได้ วันนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกของหวันแล้วก็ของทุกคนเลยเหรอคะอย่างคุณป้านี่80กว่าก็คือครั้งแรกป้าแต๋วเคยไหมคะ
ครั้งแรกไม่เคย
ไม่เคย
แม่ก็ไม่เคย รู้สึกเหมือนเราหลุดพ้น เนาะ
ว่ามันมีการขอขมา
ใช่เราก็ไม่รู้ตัวก็มี
วันที่9 เดือน 9
มีบุญมากที่ได้มาร่วมในครั้งนี้นะคะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอให้ทุกท่านก็เจริญก้าวหน้าไปพร้อมๆกับเราเนอะป้าแต๋วเนอะเราก็
แบ่งบุญกันไป
แบ่งบุญกันไปนะคะเจริญในบุญไปด้วยกันนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะแล้วขอบคุณป้าแต๋วด้วยที่ชวนมานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe กระดิ่งกิ๊ง Mom and Me Story แล้วเดี๋ยวคราวหน้าพาไปไหนนะตามมาเจอกันนะคะ
อุ้ยเจอดาราค่ะ
เจอดาราค่ะ
เจอดารา
อาตุ๊กขาอาตุ๊กบอกว่าท้องฟ้าตอนที่เราอะไหว้เป็นยังไง
ด้านขวาดำมืดด้านซ้ายดำมืด
หรอคะ
แต่แหว่งตรงกลางตอนที่เราไหว้ใช่
นี่สว่างโล่เลยเนี่ยดีสวัสดี
เจอ วันนี้เฮง
ครับไปก่อนนะ